ครับก็กราบสวัสดีครับพี่น้องเฮาชาวอำเภอจุนพบกันแห่งวันหนึ่งคือวันนี้วันเที่ยงอังคารที่สิบเก้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ในอำเภอก็มีเรื่องมาเล่าให้หมู่เฮารับรู้รับทราบ เรื่องแรกก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอจุนเฮา นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ในพื้นที่เฮาทั่วไปก็เหตุการณ์ปกติ แต่ก็มีคนประสงค์ที่จะ ตรวจร่างกายเนื่องจากไปที่อื่นมากลัวว่าจะ มีความสัมผัสกับคนใกล้ชิดโรคก็เลยส่งไปตรวจผลตรวจออกมาแล้วเป็นลบนะครับก็ทั้งสองรายก็ปลอดภัยนะครับในอำเภอจุนก็ บ่มีอย่างปกติ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของมาตรการผ่อนคลายระยะที่สองของรัฐบาลที่ได้ประกาศออกมานะครับก็ มาตรการที่ผ่อนคลายออกมาเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ร้านทำผมก็ดีร้านอาหารก็ดีร้าน ขาย สิ่งของต่างๆก็ผ่อนปลนหนักขึ้น นะครับตลาดสดทั้งหลายทั้งปวงนี่แต่ก็ต้องมีมาตรการ รักษารักษาความสะอาดมีความเข้มข้นในการที่ ต้องดูแลความสะอาดแล้วก็เฝ้าระวังคนมาใช้บริการ ฮะครับขณะนี้รัฐบาลได้ ตั้ง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนไทย ดอท คอม และไทยชนะ ดอท คอม เพื่อให้ ผู้ประกอบการร้าน อาหารก็ดี ห้างใหญ่ๆก็ดี สะดวกซื้อก็ดี นะครับได้เข้าไป ใจ เมื่อท่านสมัครเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีบาร์โค้ดออกมาติดไว้หน้าร้าน คนเข้ามาใช้บริการก็เอาโทรศัพท์มาจี้ตรงบาร์โค้ด ออกเวลาเข้าเวลาไหนนะครับออกเวลาไหนก็จี้ที่บาร์โค้ดของกำหนึ่งเพื่อตรวจสอบว่าหากเกิดมีการติดโรคระบาดมาแล้วจะได้ติดตามคน ได้ ในส่วนที่สองเองนะครับถ้าไขบอกเข้าไปอยู่สู่ระบบที่เขาห้องว่าไทยชนะ ดอท คอม แล้วก็ต้องมีสมุดผู้ใช้บริการ วางไว้ใครมาเข้ามาใจเวลาต่อใดเข้ามาเวลาออกต่อใดจดไว้นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการก็สามารถจะเข้าไปใจได้เพื่อตรวจสอบว่า ร้านไหนมีคนใจนักใจน้อยแน่นบ่แน่น นะครับอำเภอจุนเขาก็มีห้างร้าน บ่นักนะครับก็มีแค่โลตัสตลาด เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่สองสามแห่ง นอกเหนือจากนั้นก็เป็นตลาดสดร้าน ตัดผมหรือร้านเสริมสวย ตรงนี้ก็จะได้แต่งตั้งชุดประจำตำบลลงไปตรวจแนะนำให้หมู่เฮาได้ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องมีการประเมิน จาก ของห้องว่าผู้พิทักษ์ก็คือคณะกรรมการตรวจโรคระดับตำบลหมู่บ้าน เข้าไปตรวจหากท่านปฏิบัติตามก็อาจจะถูก สั่งยกเลิกได้ ตรงนี้ส่งผลดีจะเลยครับ หากตลาดสดก็ดีตลาดนัดก็ดี หรือร้านทุกร้านมีการควบคุม รักษาความสะอาดทั้ง เข้าไปแล้วมีการให้ลูกค้าล้างมือ มีการ กำหนดระยะเวลาที่ลูกค้าอยู่ตรงไหนกำหนดระยะห่างอย่างอย่างดีมีการดูแลสุขอนามัยของแต่ละคน ก็ก็ให้เกิดประโยชน์ตรงที่ว่า สถานการณ์ต่างๆก็จะได้คลี่คลายไป นะครับสิ่งที่กระทบกับพี่น้องประชาชนส่วนมากขณะนี้หนักที่สุดก็คือ ท่านจะเห็นก็ครับว่า โรงเรียน ยังบ่เปิดเตี้ย นะครับถ้าท่านเป็นฤดูเปิดเทอมถามว่าโรงเรียนจะได้ถึงช่วงนี้บ่เปิดเปิดบ่ได้ เนื่องจากว่าพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน บ่ได้ยกเว้นเรื่องของกรณีการห้ามใจอาคาร ใจในการเรียนการสอน ยกเว้นคือเฉพาะกรณีดูแลเด็กพิการเท่านั้นกรณีเด็กปกติเปิดห้ามใจในการเรียนการสอน ตรงนี้ก็โรงเรียนก็บ่สามารถจะเปิดได้ ซึ่งกระทรวงศึกษาเองช่วงนี้ท่านก็เลยทดลองใจ ให้เด็กอยู่กับบ้านแล้วสอนทางทีวี สอนทางไลน์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็บ่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือเป็นการทดลองดูช่วงที่โรงเรียนเปิดบ่เปิดเตี่ย แต่เจียแน่ว่าในพื้นที่ของเฮา โดยความหนาแน่นของประชากรก็ดีโดยการกำหนดวิธีการต่างๆก็ดีถ้าสถานศึกษา ยืนยันแต่ละสถานศึกษายืนยันว่าสามารถกำหนดระยะ สร้างความปลอดภัยแก่เด็กได้เนี่ย คงไม่มีปัญหาหรอกครับ ที่เปิดทดลองใจตัวนี้เนี่ยคือโรงเรียนบ่สามารถจะเปิดได้ด้วยพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับต้องขออนุญาตพี่น้องทำเข้าใจตัวเอง แต่ก็ฝากทางคณะครูอาจารย์นะครับการเตรียมสถานศึกษา การจัดเก้าอี้เก้า เก้าอี้นักเรียนนั่งก็ดีการเตรียมการล้างมือ หรือทำความสะอาดมือของเด็กนักเรียนก่อนเข้าห้องเรียนก็ดีเนี่ยมันต้องมีการเตรียมพร้อม ไว้สำหรับเด็กและท่านก็ต้อง สร้างมาตรการลักเพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาท่านว่าถ้าท่านจะเปิดและท่านมีมาตรการอย่างพ้องรองรับในการ เฝ้าระวังสุขอนามัยของเด็กนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนี่ซึ่งเขาอู้และเข้าใจยากเนี่ย นะครับก็ต้องฝาก ในสัปดาห์ที่แล้วก็มีเรื่อง แหมเรื่องนึงก็คือเรื่องการทบทวนสิทธิ์ ห้าพัน นะครับก็ อำเภอให้บริการมาก็เต็มเหยียด แล้ว แล้วก็พอมาสัปดาห์นี้เปิ่นบอกให้ไปธนาคารของรัฐ ไปแล้วหืม น่าสงสารพี่น้องชาวบ้านนะครับ เพราะหนึ่งความคับแคบของสถานที่ อย่างมาอำเภอเนี่ยนายอำเภอต้องดูว่าอำเภอบ่ปอไปห้องประชุมได้กอ ระดมเจ้าที่อื่นมาช่วยได้กอ นะครับ ก็ พอไปถึงธนาคารแล้วหนึ่งคับแคบที่สถานที่สองพนักงานของธนาคารมีข้อจำกัด แต่ละคนก็ต้องทำงานในภารกิจหลักที่บริการประชาชนที่มาติดต่อเรื่องธุรกรรมเรื่องการเงินซึ่งเป็นเรื่องสำคัญตัวเอง ที่จะแยกย้ายมารับเรื่องราวร้องทุกข์ของเขาก็ มีจำนวนน้อยสถานที่ก็แคบ วันวานเนี่ยไปดูตั้งแต่เจ้าไปเจ้าไปบายก็ เป็นห่วง สอบถามพรรคพวกทั้งพี่น้องสื่อมวลชนในพะเยาในจุนเองก็ดีก็บอกเห็นใจเจ้าบ้านบางคนบอกนัดถึงวันที่ <laughs> เกือบสิ้นเดือน ตรงนี้ก็ คิดว่านะครับมันพูกนี่นายอำเภอจะ ตั้งศูนย์ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอในช่วยรับเรื่องหมู่เฮา นะครับ มันจะได้แบ่งเบาภาระของหมู่เฮาเพราะว่ารู้ละเครียดเหลือเกินนะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะรับสมัคร ผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานควบคุมโรค ที่มีความรู้ม หกขึ้นไปม หกนะครับ แล้วมีเก่งด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยตำบลละคน เพื่อจะมาช่วยทำงานตรงนี้จะจ้างสักสี่เดือน เพื่อช่วยเหลือ เจ้าพนักงานในการที่จะดูแลหมู่เฮาในเรื่องนี้นะครับ ก็ ลูกหลานไผตีจบม หกแล้วประสบปัญหาเรื่องของโควิดแล้วก็บ่ได้ ต้องกลับมาบ้านบ่มีงานทำมาสมัครได้ ครับตำบลละคนนะครับเพื่อดูแลตำบลไผ่ตำบลท่าน นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นหูเป็นตาให้ในอำเภอในการดูแลประชาชนในส่วนสำคัญอย่างยิ่งก็ต้องฝากนะครับ บางส่วนพี่น้องเขาช่วงนี้ก็ ยังเดือดร้อนอยู่ ยังหางานทำบ่ได้ก็เชิญชวนผู้มีเจตสถา เขาจะตั้งก็จะเชิญชวนว่าจะตั้งตู้ปันสุข อย่างน้อยตำบลละหนึ่งแห่ง ขึ้น ไปชวนตู้เจ้าก็ดีหรือผู้มีอันจะกินนะครับช่วยเอาของจำเป็นมาวางไว้เพื่อให้พี่น้องเขาจะได้มาแบ่งไปกินไปใจ ก็ฝากพี่น้องที่จำเป็นนะครับถ้ามาเอาก็เอาที่จำเป็นเอาไปกินคือปอเป็นมือมือไปบ่ปอก็บ่เอาไม่บ่มีใครว่าหยัง นะครับบัดนี้เอาไปมาถึงเป้ารถปิกอัพมาใส่แล้วไปหมด <laughs> ตรงนี้มัน ขนใส่กับท่อ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง มีคนพออยู่ มันก็เป็นการพิสูจน์น้ำใจของคนสองด้าน ด้านหนึ่งคือผู้ให้ ผู้ให้มีความพร้อมที่จะฮื้อแล้วเนี่ยแต่ผู้รับเนี่ย ถ้ามีความโลภโมโทสันเห็นแก่ตัวแล้วผู้ให้ก็มองว่ามันบ่ได้กันเอื้อเพื่อเพื่อแผ่ กันก็ตรงนี้มันก็เป็นการยุ่งยากนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องกับพยาบาลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นมัสการพระสงฆ์เจ้าคณะอำเภอเจ้ารองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ทั้งหลายทั้งปวงเจ้าวัดทั้งหลายทั้งปวงนะครับร่วมกันตั้ง ถ้าได้วัดละตียิ่งดีใหญ่ นะครับเอาไว้ที่วัดนะพอไปวัดเนี่ยเขาบอกกล้าเนี่ยบดีกลัวบาปนะครับ <laughs> น่าจะดีที่สุดเอาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คนมาหันกับพระเจ้าหันนี่น่าจะดีนะครับก็ อย่างน้อยก็ช่วยเหลือคนที่มีความจำเป็นซึ่งผมเชื่อว่าคนจุนเขาเป็นคนขยัน ปลูกผักสวนครัวปลูกทำอย่างทำกินได้ตามสภาพได้อยู่แล้ว ถ้าท่านจะเป็นแต่ก็มาติดตู้ปั่นซุก นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ มีเรื่องที่จะนำเรียนเต่าอี้นะครับก็ขอให้พี่น้องชาวอำเภอจุนเฮาทุกคนอยู่ดีมีสุขครับสวัสดีครับ